สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเรื่องแมวแมวกันค่ะ ที่เราเห็นได้ตาม TikTok นะคะ แล้วก็คลิปที่เป็นไวรัลในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าน้องแมวของเรานะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันเลยค่ะ เย้ ทาสแมวส่วนใหญ่นะคะ น่าจะเคยเจอปัญหาว่าเรียกแมวแล้วแมวไม่สนใจ แต่เนยเคยเจอคลิปนึงค่ะ เขาบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยแมวจะหันมาสนใจ
Kitty, kitty, kitty. Not working. Me, me, me. No. Michu, Michu, Michu. Hmm. Штарден, бурден, харден, барт.
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่า นิวอีท นิวอีท ชาดามชาดามสนใจหน่อยสิชาดาม เดี๋ยวลองพูดเป็นภาษาเยอรมันดีกว่า Wie heißen Sie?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  หรือต้องพูดอะไรแบบ
อ๋อสนใจแล้ว
ก็ไม่ได้นะคะพูดภาษาเยอรมันก็ไม่ได้มีผลอะไรค่ะ แค่ต้องพูดเสียงสูงเท่านั้นค่ะ หรือว่าต้องลอง อ้าว สนใจเลย เรียกด้วยขนมนะคะ น้องสนใจมากที่สุดค่ะ ดังนั้นมีขนมไว้ค่ะ
นิวกินข้าวมานิวขี่ไหม
นิวอี นิวอี
ขี่ไหมมา
ใช่ไหมคะ แค่เพียงกรีดหวี ก็สามารถทำให้น้องแมวเนี่ยมีท่าทางเหมือนจะอ้วกได้ แค่หวีเนี่ยทำได้จริงเหรอ ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
อันนี้เหมือนอยากกินมากกว่านะ
ได้สิ
อืม
ดูดิดูหน้าดิ
เราต้องตกใจหน่อย
ดีจัง
แหม่มีตัวแบบว่าแลบลิ้น นี่เห็นไหม หูหลงแลบลิ้นเลย อ่ะนิวอีเมื่อกี้มีแอบแลบลิ้นนะ
โอ้ย
โอ้
เห็นไปแล้ว
แตกตื่น ขู่เลย
โอ้ย โอ้ยกลัว
แต่อย่างไรก็ตามวิธีนี้เนยไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะ เพราะจากที่เนยไปหาข้อมูลมา สาเหตุที่แมวทำท่าทางเหมือนจะอ้วกตอนได้ยินเสียงกรีดหวีนั้น เพราะเมื่อกรีดหวีจะเกิดคลื่นความถี่ของเสียงสูง และเมื่อน้องแมวได้ยินเสียงจะเกิดความรู้สึกไม่สบายตัว ไม่สบายใจ และเกิดความเครียดได้ บางตัวอาจจะมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง กรณีเมื่อได้ยินเสียงบ่อยๆ อาจจะทำให้น้องแมวเกิดอาการเบื่ออาหาร หรือบางทีก็ท้องร่วงได้ค่ะ น้องกลัวนะคะ ดังนั้นไม่ควรทำ เขาว่ากันว่านะคะน้องแมวเนี่ยจะชอบอยู่ในกล่องหรือว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวค่ะ แต่เรานะคะจะลองใช้เทปนะคะ มาแปะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มาดูกันค่ะว่าน้องแมวนะคะ จะเข้าไปอยู่ในรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นหรือเปล่า มาดูกันได้เลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือเทปกับกรรไกรนะ เดี๋ยวเนยเนี่ยก็จะมาทำกล่องให้น้องๆได้ทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าวเดินออก จะนั่งหรือเปล่า อ้าวเดินไปเลย อ้าวเดินเลยไปเลยไม่เห็นเหรอ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วดู เนยเคยเห็นคลิปที่เขาลองพิสูจน์กันนะคะ ว่าถ้าแมวเอาเท้ายันกำแพงเนี่ยแปลว่าแมวตัวนั้นน่ะฉลาด
Hold your cat up against the wall. If they're smart, they'll stop themselves.
มาลองดูกันค่ะว่าแมวของเราเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไง ไปชมกันได้เลยค่ะ เฮ้ยยัน เอ้ย ยัน
แข็งแข็งเลย ฮิป
อ้าว
อ้าว
นอนแล้วนอนแพง
อ้าว
ไป อ่ะลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงอ่ะคราวนี้ยันแล้ว อ่ะคราวนี้ตาชานมบ้างนะคะ จะยันไหม อ่ะยัน ยันด้วยขู่ด้วย หนัก ดูตัวปิวแล้ว mission ของชานมนะคะก็คือยันนั่นเองค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะเนยเนี่ยเคยเห็นคลิปที่เขาจะวาดจุดสีดำลงบนกระดาษแล้วแมวเนี่ยก็จะยื่นเท้ามาจับบนจุดนั้นเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าข้อนี้เนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามความป่วนของพนักงานได้ที่เพจ Maewoffice นะ